ไม่ทันอ่ะ
ถูกนะครับเพราะฉะนั้นหมดปัญหาถ้าใช้นี่เลยครับไฟไลน์แบบนี้นะครับ
เอาละครับไปเคารพธงชาติเดี๋ยวกลับมาต่อ กันฮะ
ช่วงหน้าครับ
ก้าวข้ามกลิ่นที่ไม่ต้องการกับ Fine Line ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยลดกลิ่นอับชื้นล็อกความหอมยาวนานขึ้น สิบ เท่า หอมนานไปทุกที่
Smooth E Makeup Cleansing Water Cleansing เช็ดเครื่องสำอางสำหรับผิวแพ้ง่ายและช่วยบำรุงผิวในขั้นตอนเดียว ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวเช็ดหมดจดไม่ทิ้งคราบมัน Smooth E Makeup Cleansing Water
ใหม่ขนาด แปดสิบมิลลิลิตร
ดีโดฉลองแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับหนึ่งแจกทองคำมูลค่ารวมกว่า สี่ ล้านบาทลุ้นที่ หนึ่งลุ้นทองทุกวันลุ้นที่ สอง ทองคำแท่งหนัก ห้า บาทแค่สแกน คิว อาร์ Code ใต้ฝาก็มีสิทธิ์ลุ้นถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใหม่ Oriental Princess Naturally Ageless สกินแคร์ที่ได้รางวัลสารสกัดระดับโลก ช่วยลดเลือนริ้วรอย ผิวแลดูกระชับ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงใน สาม วัน สู่ความเบ่งบานวัย สี่สิบ จาก Oriental Princess
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีไทยชโย